ภูมิภาคภาคตะวันออกขอเชิญชวนทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนนี้นะครับกับ 9 จังหวัด 9 ที่เที่ยว 9 ที่เที่ยวฝนนี้มีดีที่ตะวันออก พบกับโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักสนามกอล์ฟร้านอาหารรวมจนถึงทัวร์นะครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนั้นมาพบกับบรรยากาศของการท่องเที่ยวในหน้าฝนนี้ที่ภาคตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวน้ำตกนะครับ เที่ยวสายธารต่างๆ การมาเที่ยวแล้วนะครับการเตรียมยานะครับ การเตรียมเสื้อกันฝนนะครับ รองเท้ารถที่ขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนต่างๆ และรวมจนถึงการทำโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยว เนื่องจากว่าแถบปราจีนสระแก้วนะครับ นครนายกไปจนถึงจันทบุรีตราดนั้นจะมีน้ำตกนะครับ ส่วนใหญ่ห้องพักจะเต็มในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล และโดยเฉพาะนะครับ ไทยเที่ยวไทยในวันที่ 27 ถึง 30 เดือนมิถุนายนนี้นะครับที่ไบเทคพบกันแน่นอนนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษจากภาคตะวันออกเราหยิบทั้ง 9 จังหวัดนำโปรโมชั่นไปให้กับทุกท่านนั้น ได้ช็อปได้ใช้บริการกัน พบกันที่ไบเทคในช่วงของไทยเที่ยวไทยครับ